โรคหลอดเลือดสมองคือภาวะที่สมองขาดเลือดไปหล่อเลี้ยง อาจเกิดจากเส้นเลือดตีบ เส้นเลือดแตก หรือเส้นเลือดอุดตันเป็นต้น ทำให้เนื้อเยื่อบริเวณสมองถูกทำลาย ผู้ป่วยจะมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงครึ่งซีก หรือมีอาการมุมปากตก หรือมีอาการพูดติดขัดไม่ชัดเจน ทำให้ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ในแผนกระบบประสาทและสมองของเรานี้ได้มีแผนการรักษาแบบบูรณาการร่วมกัน ระหว่างแพทย์แผนจีน แพทย์แผนไทยประยุกต์ กายภาพบำบัด และกิจกรรมบำบัดค่ะ ในส่วนของโรคหลอดเลือดและสมอง หรือจงฟงตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน เราเชื่อว่าเกิดจากลมที่เข้ามากระทบร่างกาย ทำให้เกิดอาการฉับพลันเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว คล้ายกับลมตามธรรมชาติที่มีอาการเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ส่งผลทำให้คนไข้เกิดอาการหน้ามืดล้มลงหมดสติ อาการอ่อนแรงครึ่งซีก พูดติดขัด ปากเบี้ยว และมีภาพซ้อน หรือไม่ล้มลงหมดสติแต่มีอาการอ่อนแรงข้างซีก ในส่วนของแนวทางการรักษาสามารถทำด้วยหัตถการการฝังเข็ม และการฝังเข็มร่วมกับการกระตุ้นไฟฟ้า มีส่วนช่วยในการทำให้บำรุงระบบประสาทและสมอง เพิ่มการสูบฉีดและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดอาการปวดตึงเกร็งชาของกล้ามเนื้อ ทั้งนี้ยังมีส่วนช่วยในเรื่องการปรับระบบการขับถ่ายให้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของโรคหลอดเลือดและสมองทางการแพทย์แผนไทยถือได้ว่าเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับลมในร่างกาย ที่เกิดการพัดละคนกันทำให้กล้ามเนื้อแขนและขาอ่อนแรงค่ะ ในทางการแพทย์แผนไทยจะให้การฟื้นฟูร่างกายด้วยการนวดและประคบ การนวดในทางการแพทย์แผนไทยจะช่วยคลายกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดตึง ลดอาการชา แล้วก็กระตุ้นระบบประสาทและสมองค่ะ ส่วนการประคบสมุนไพร สมุนไพรและความร้อน จะช่วยคลายกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดตึง คนไข้จะเกิดอาการผ่อนคลายมากขึ้น และยังเพิ่มการไหลเวียนโลหิตด้วยค่ะ
กายภาพบำบัดและกิจกรรมบำบัดในงานระบบประสาทและสมอง เป็นการฟื้นฟูโดยใช้หลักการของการ relearning มุ่งเน้นให้เกิดการเรียนรู้ของสมองและกล้ามเนื้อ โดยเกิดจากการฝึกของนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัด ตั้งแต่ในท่ายืน ท่าเดิน และกิจวัตรประจำวันต่างๆ ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีบริการให้การรักษาบำบัดในเด็กที่มีความต้องการพิเศษ หรือพัฒนาการล่าช้าไม่สมวัยค่ะ ด้วยประสบการณ์การทำงานของนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัด ร่วมกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีการฝึกที่ทันสมัย เราเชื่อมั่นว่าผู้รับบริการของเราจะได้รับการดูแลให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ